ถ่ายให้นำแน่ ยาย คุณยาย ทำไมทรงผมเจ้าก็สวย ทรงผมก็สวยแต่ยาย ยาย หลานยายมันนอนแล้ว ข้าวสากนอนกับข้าวเจ้า คือน้องข้าวสากครับ จะติดข้าวเจ้าแล้วก็จะนอนกับข้าวเจ้าทุกวันเลย ตอนกลางคืนก็จะนอนกับข้าวสวย ตอนเช้าก็จะนอนกับข้าวเจ้า ติดพี่ทุกตัวเลย <laughs> หัวมุดเข้าไป ข้าวสาก ข้าวสาก สากเอ้ย ถ้าตื่นมานี่คือทำลายข้าวของเลยนะ ลองเรียกดูนะครับ กุลิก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  สาก ตื่น <laughs> ว่าตื่น รำคาญเด้ พวกนี้จะเอิ้นอีหยังเสียงดังกัน คนสินอน บ่แม่นคน หมาสินอน ไม่ถ่ายก็ได้ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ข้าวสากตื่นนะครับทุกคน หนึ่ง สอง ฟึบ ชึบ น้องตื่นแล้ว กุลิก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  เอ้ย น่ารักจังเลย ลูก ลูกน่ารักจังเลย ขอมือ อุ้ย ขอมือได้ด้วย ขอมือได้ ขอมือได้ เอาใหม่ เอาใหม่ ดูนะ ยาย ยายดู ขอมือ ขอมือ อย่าให้ขายหน้า อย่าให้พ่อขายหน้าลูก สาก ข้าวสาก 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 สากเอ้ย กุลิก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  โอ้ย สากไม่สนใจเลยลูก มา ขอมือหน่อย นั่นยาย ขอมือเลย ยายขอมือได้ โอ้ย ให้ยาย ให้ยายมั่ง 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 เอ้ย นี่ไง ข้าวสากเว้ย น่ารักแล้ว ดูหน้า ดูหน้าทุกคน ดูหน้าน้อง น้องเพิ่งตื่น น้องเพิ่งตื่น นั่งลง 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 ขอมือ ขอมือให้ยายใหม่
เฮ้ย ยาย อีนี่มันมาอีกแล้ว ให้กินแน่ หิวข้าว
ข้าวสวย ข้าวสวยกัดจริงจัง สวย สวย ตอนทุกคน ตอนที่ข้าวสวยเลี้ยงลูก ข้าวสวยก็จะชอบคาบคอลูกแบบนี้แหละ แต่ว่าเหมือนคาบเข้าไปในคอกไงฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยทุกตัวโตหมด ข้าวสวยก็จะคาบไม่ได้ พอน้องมาข้าวสวยก็คาบคอเหมือนเดิม
ขอมือหน่อยลูก ขอมือหน่อย
ขอมือหน่อย ขอมือ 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 อุ้ย จิมมี่ออกค่ะ เอาไปเก็บ เก็บ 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 ขอมือ ไป ยายไปแล้ว ยายไปแล้ว ยายไปแล้ว
กะมันคันเนาะ
เอ้ย เสียงเขาจ้า
กะมันคันเนาะ เป็นหยังเนี่ยนี่นะ
อ้าว ลูก ฉี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อเก็บให้ สวย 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 ตื่นมาแล้วก็กินเลย ไปได้แล้วแม่ แม่ ดูนะฮะ ด้วยความที่น้องดื้อมาก หาย อ๋อ ไปขี้ ขี้เป็นที่ ขี้เป็นที่เป็นทาง
เฮ้ย สวยกะขี้เป็นที่เป็นทาง เป็นที่เป็นทาง เป็นหยังคือบ่ซมสวยนำแน่วะ สวยกะขี้เป็นที่เป็นทางได้นี่นะ โอ้ย
หุย น้องมาขี้จริงๆ ด้วยเหรอลูก โอ้ หนูออกมาขี้จากที่นอน หนูออกมาขี้ข้างนอก โอ้โห ฮู้จักความแท้ เป็นตาเลี้ยงอยู่จังซี่ อย่าเหยียบขี้ตัวเอง ของตาย่องไปเมื่อกี้นี่ กุลิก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  หาย รับบทนางอ้อนแล้ว เจอเด็กอ้อนหนึ่งอัตราทุกคน เจอเด็กอ้อนหนึ่งอัตรา อุ้ย เปื้อนมากเลย ยาย
ใช่ ให้สวยทำความสะอาดให้ก็ได้ไป
ไปล้าง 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 ไปล้างก่อนสวย ให้น้องไปล้างมิจิก่อนลูก ได้ล้างมิจิใส่ เดี๋ยวสิพาไป
ยายเอามา
เจ้าสิเอาไปล้างใส่ อ๋อ มีครีมอาบน้ำด้วย แล้วก็เอาใส่อ่างล้างจานเลย มา เอ้ย ยายล้างมิจิให้ก่อนนะลูกนะ เอา เจ้าบ่ต้องเอาน้ำใส่ มันสิบ่แสบบ่ยาย ดูหน้าน้อง ดูหน้าน้อง เฮ้ย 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 เย็นเหรอลูก มันเย็น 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 โอ้ย หนูตั้งใจล้างก่อนนะลูกนะ หนูตั้งใจล้างก่อนนะคะ ใจเย็นนะ มันเย็น น้ำมันเย็น โอ้ย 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 ช่วยยายจับ ช่วยยายจับ ช่วยยายจับก่อน
พอแล้วลูก พอ พอ
พอแล้ว โอ้ย ดูหน้า ดูหน้าแม่ แม่ โอ้ ดูหน้าทุกคน น้องตกใจ ไม่เคยโดนน้ำเลย ทั้งชีวิตยังไม่เคยอาบน้ำนะครับ ดู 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 ทุกคนก็แบบ ทุกตัวก็ข้าวเจ้าก็สวยก็แบบตื่นเต้นกับน้อง
ยาย ยาย ยายล้างให้สวยนะยาย สวยก็เหม็นคือกันนะ สวยดมแล้วอะ ว่าข้าวเจ้ามันบอกว่าของสวยเหม็นน่ะ บ่รู้ว่าจริงบ่จริง
เราสู้ไปดมกันตอนไหน นี่ไง แต่ว่าทุกคนครับ คือข้าวเจ้าอ่ะ เป็นผู้ชายที่อ่อนโยน <laughs> เลี้ยงน้องดีมาก เดี๋ยว มึงหลุดไปใส่มาดิบักเต้า <laughs> เบิ่งเลย โอ๊ยโอ๊ย นี่ไง เด็กอ้อน เด็กอ้อนหนึ่งอัตราเลย
ยาย ให้ดมมิจิเนี่ย มิจิหอมแท้ว่าใส่หยังล้างเมื่อกี้
ดูน้อง ดูหน้าน้องทุกคน โอ๊ย ไอ้เจ้าอ้วน ไอ้เจ้าอ้วนอยู่ค่ะ ไอ้เจ้าอ้วนอยู่ค่ะ ไง เรียบร้อย หอมสะอาดสดชื่นแล้วสวย สวย สวย ไหนดมดูซิว่าสะอาดหอมสดชื่นไหม ได้ ดมซิ ดมซิ
เฮ้ย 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 อีหยังวะ มันคือเป็นกลิ่นเข้มๆ ยาย ยาย มันคือเข้มอยู่ เข้มไหมยาย แหวะ เข้ม
ไปละ เดี๋ยว ให้ไปส่งของด้วยไหม ไปส่งของด้วยกันดีกว่าปะ